สวัสดีค่ะ เอื้องนะคะ วันนี้นะคะมา follow up จมูก สาม เดือนละค่ะ เร็วมาก รู้สึกว่าชีวิตแบบง่ายขึ้นมากทุกวัน everyday ง่ายแบบง่ายมากๆ ตื่นเช้ามาต้องทำเลย เขียนคิ้วอย่างเดียว ทาลิปมันสามารถออกจากบ้านได้เลย มีแบบหลังจากทำได้ สิบ วันใช่ไหมแบบไปเจอเพื่อนเนี้ยเปิดแมสเพื่อนบอกอ้าวไปทำจมูกมาเหรอก็เลยบอกอ้าวดูออกเหรอมันบอกดูออกสิถ้าเทียบแบบก่อนหน้านั้นอย่างเงี้ยแต่ถ้าสมมติคนที่ไม่เคยเจอหรือว่าไม่ได้เจอหน้าแบบบ่อยๆเงี้ยก็จะดูไม่ค่อยออกถ้าแบบไม่ได้บอกเขาวันที่สิบก็แต่งแล้วนะ <laughs> ก็คือถอดเฝือกปุ๊บอีกวันนึงก็แต่งเลยเพราะว่าไปงานรับปริญญาเพื่อนดีมากค่ะตั้งแต่ information ข้างล่างพี่ที่ดูแลคุณหมอพยาบาลน่ารักมาก หมอคือแบบแนะนำดีมากไม่ยัดไม่ขายไม่อะไรเลยนี่ follow up หนึ่งเดือนถามคุณหมอหมอหนูอยากทำคางเพิ่มหมอบอกพอก่อนไม่ต้องทำเดี๋ยวเป็นมะม่วงนะก็เลยอ๋อโอเคเชื่อหมอไม่ทำก็ได้อ่าไม่เชิญชวนละกันแค่อยากจะบอกว่าใครที่อยากทำจมูกทำคางเนี่ยหารีวิวที่เนี่ยรีวิวแบบปังมากก็คือหาได้เลยแล้วคืออยากแนะนำแนะนำกับคุณหมอเก่งก็คือเนี่ยทรง request ได้แบบตามใจชอบอยากทำอะไรแบบไหนปลายแหงนปลายเชิดไม่เหมือนคนอื่นอย่างเงี้ยสามารถ request ได้เลยแบบถ้าใครนึกไม่ออกก็บอกเอาทรงแบบนี้ก็ได้ค่ะอย่างเงี้ยเพราะว่าก็มีคนทักเข้ามาหลัง inbox เนี่ยเยอะเหมือนกันว่าแบบทำที่ไหนทรงอะไรคุณหมอชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ